mombie
ก็คือเด็กสมาธิสั้นเนี่ยจริงๆมันก็คือเป็นเกิดจากความผิดปกติของสมองสมองส่วนหน้านะคะ
ครับ
ซึ่งสมองส่วนหน้าของคนเราเนี่ยนะคะมันก็จะควบคุมความคิดการวางแผนการแก้ปัญหาด้านสมาธิทีเนี้ยพอเขามี defect ในในส่วนของสมองส่วนหน้าเนี่ยมันก็ทำให้เขาเกิดสมาธิสั้น นะคะซึ่งซึ่งโรคสมาธิสั้นเนี่ยภาษาอังกฤษเราก็เรียกว่า เอ ดี เอช ดี ย่อมาจาก Attention Deficit Hyperactivity Disorder
ครับ
นะคะซึ่งซึ่งโรคนี้เป็นกันได้ก็คือเกิดจาก เขาเรียกว่ามันอยู่ในกลุ่มของพัฒนาการ
ครับ
นะคะก็คือจริงๆไม่ได้เกิดจากว่าเด็กเขา ไอ คิว ไม่ดีแต่ว่าเกิดจากว่ามันเป็นความพร่องของสมองที่มันจะทำหน้าที่ที่ผิดปกติไปโดยเฉพาะสมองส่วนหน้า
ครับ
ซึ่งเป็นส่วนที่ควบคุมสมาธิแล้วก็การคิดการวางแผนแก้ไขปัญหาของคนเราทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นพวก อี เอฟ Emotion Function อะไรอยู่สมองด้านนี้ด้วยใช่ไหมครับ
อ่าก็มีส่วนก็ส่วนใช่แต่คือมันก็จะฝึกได้แต่อย่างแต่มันอาจจะแบบคนละเพราะว่า
ครับ
อี เอฟ เนี่ยก็คือเราอยากจะให้เด็กฟังก์ชันได้ดีใช่ไหมคะก็คืออันนั้นในเด็กปกติทั่วๆไปก็ได้แต่คราวนี้ในเด็กสมาธิสั้นเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็อาจจะมีวิธีการรักษาที่แยกออกไปกว่านั้น
งั้นมาทำความเข้าใจกันก่อนสมาธิสั้นจริงๆแล้วอาจารย์บอกมันเป็นโรคชนิดหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
มันเป็นสาเหตุมาจากอะไรกรรมพันธุ์หรือว่ามันติดอะไรแล้วก็ดูแลยังไง
เอ่อ กรรมพันธุ์เนี่ยเขาพบว่าแฝดที่เกิดจากไข่ใบเดียวกันเนี่ย
ครับ
เป็นสูงมากกว่าแฝดที่เกิดจากไข่คนละใบ
อ๋อ
ซึ่งเขาก็มีการศึกษาแล้วพบว่าน่าจะเป็นจากกรรมพันธุ์ได้ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือคือก็จะเป็นอาจจะกรรมพันธุ์ได้หรือว่าเกิดจากสิ่งแวดล้อมตอนที่คุณแม่ตั้งครรภ์ก็ได้เช่นคุณแม่อาจจะดื่มสุราหรือว่าได้รับสารพิษก็มีโอกาสเพราะว่ามันช่วงฟอร์มตัวในในครรภ์ใช่ไหมคะ
ครับ
คิดว่าคุณแม่ที่เป็นเป็นแฟน mombie คงจะแบบว่าได้ฟังมาบ้างแล้วเวลาพัฒนาการในครรภ์มารดาเนี่ย
ครับ
ก็จะเด็กพอเราไข่ผสมกับสเปิร์มเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะค่อยๆพัฒนาการทีนี้ถ้าช่วงที่คุณแม่กำลังตั้งครรภ์แล้วเกิดได้รับสารพิษหรืออะไรเงี้ยก็มีโอกาสเพราะมันเป็น defect กับตอนที่ลูกกำลังพัฒนาการ
ครับ
แบ่งตัวเซลล์แบ่งตัวมาเป็นถ้าเราเคยดูคลิปวิดีโอเขาก็จะค่อยๆจากอ่าแบ่งตัวเซลล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มันก็มีโอกาสได้ตรงนั้นที่คุณแม่ก็คือได้ทั้งกรรมพันธุ์แล้วก็สิ่งแวดล้อมตอนคุณแม่ตั้งครรภ์
การแบ่งตัว ครับ กรรมพันธุ์สิ่งแวดล้อมตั้งแต่ตอนคุณแม่ตั้งครรภ์เลย
ใช่ค่ะ